โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาเปลี่ยนไฟเลี้ยวกันให้ดูเผื่อเพื่อนๆคนไหน อยากจะเปลี่ยนไฟเลี้ยวเอง รวมไปถึงการเก็บสายไฟแบบง่ายๆสไตล์เราด้วยแล้วกัน ไฟเลี้ยวอ่ะทั้งสองคู่อ่ะในราคาไม่เกินสองร้อยบาท อันนี้ก็จะเป็นของที่เราได้มานะ ของที่เราซื้อมา ก็จะเป็นเนี่ยไฟเลี้ยวตาแมวเห็นไหม คู่หนึ่ง ที่ผมได้มาก็ประมาณแปดสิบห้าบาท นี่ดู มันจะมีสีขาวกับสีเหลืองนะ ส่วนผมจะเลือกเป็นสีเหลือง มีหลายร้านให้เลือก ก็จะมีน็อตมาให้เราด้วยเห็นไหมน็อตเพื่อมาใส่ตรงนี้ มา เดี๋ยวนี้เราจะมาเปลี่ยนกันดู อ่ะ เริ่มกันเลยดีกว่า โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวของเรานะ ที่เราได้มาก็จะประมาณนี้ ขั้นตอนแรกของเรา เราก็จะสอดสายไฟเข้าไปที่ขาจับไฟเลี้ยวทั้งสองข้างนะครับ อ่า มันก็จะมีน็อตให้เราขันอยู่สองข้างเลย สำหรับไฟเลี้ยว เสร็จแล้วเราก็จะสอดสายไฟขึ้นมา ทั้งสองข้างเลย นี่คือสายไฟเลี้ยวของเราทั้งสองข้างนะ ต่อไปเราก็จะต่อเจ้าตัวปลั๊กเชื่อมสายไฟนะครับ หรือหางปลานั่นเอง ทั้งหมดเราจะต่อให้เป็นตัวผู้ให้หมดเลยนะครับ อย่างเช่นพวกสายไฟเลี้ยวทั้งสองข้างรวมไปถึงไฟท้ายนะครับ รวมไปถึงสายกาวทั้งหมดด้วย ในส่วนสายไฟจากรถ ในส่วนสายไฟในรถนะครับ เราจะต่อออกมาให้มันเป็น ปลั๊กเชื่อมสายไฟตัวเมียนะครับ เพื่อเพื่อให้มันง่ายต่อการสังเกต อ่ะอย่างนี้เราก็จะ มีการจ้ำ หนีบหัวให้มันแบน หนีบหัวให้มันหนีบกับสายไฟสายทองแดงของเรานะ อ่า อันนี้เราก็จะต่อทั้งสองข้าง ในเมื่อเราต่อออกมาแล้วอ่ะ มัน มัน มันจะง่าย ไอ้พวกนี้มันจะง่ายเลย เวลาเราจะเปลี่ยน มันจะง่ายต่อเวลาเราเปลี่ยน ไฟเลี้ยว หรือเปลี่ยนอะไรเงี้ย เราแค่ถอดไฟเลี้ยวตัวเก่าออก แล้วก็เปลี่ยนหัวมันแค่นั้นเอง สำหรับปลั๊กเชื่อมสายไฟตัวนี้นะครับ มันจะมียางหุ้มมา อ่า เนี่ย มันก็จะประมาณนี้ มันจะมียางมีหุ้มอะไรมาเพื่อกัน กัน กันสายไฟ กันไฟมันลัดวงจรอะไรเงี้ย อ่ะ เมื่อเราต่อเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตา อ่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ มาลอง เสียบดู ว่า เราทำถูกหรือเปล่า ว่าสายไฟมันถูกหรือเปล่า โอเค ในเมื่อเราเสียบไปแล้วไฟมันติด ก็ถือว่าโอเค ถือว่าถูก เราก็ต้องจำไว้ สำหรับ สายไฟแรกมันจะเป็นสายไฟเลี้ยวด้านขวานะครับ อันนี้ไฟเลี้ยวด้านซ้าย แล้วก็ อันนี้จะเป็นไฟท้ายทั้งหมดเลย แล้วก็ส่วนสายกาวก็จะเป็นสีแดงอันนี้นะครับ ส่วนสายกาวเนี่ยหนึ่งสายมันจะต้องแยกออกเป็นสามสาย สามสายนี่คือสายกาวทั้งหมดเลย ไฟเลี้ยวซ้ายขวาแล้วก็ไฟท้าย จะต้องมารวมอยู่ตรงนี้ อ่ะ หลังจากเช็คระบบไฟอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าไฟเลี้ยวทั้งสองข้างติด ไฟท้ายติด อ่า หลังจากเราเช็คดูแล้วว่ามันติดเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็มาเก็บสายไฟกันนะ ส่วนผมก็จะดึงดึงลงมาให้ได้เยอะที่สุด ให้มันเก็บ ให้มันไม่ดู ให้มันดูไม่รกตรงเนี้ย เพื่อเราจะมัดเป็นก้อนๆ แล้วก็เอาไว้ในช่องนี้ การเก็บสายไฟก็ เพื่อนๆจะเก็บจะจัดระเบียบยังไงก็ได้นะครับ ตามความชอบของเราเลย แต่ส่วนผมอ่ะ ผมจะทำเป็นก้อนๆ แล้วก็รัด cable tie หรือหนวดกุ้งเอาไว้ เนี่ยผมก็จะรัดไว้เงี้ย อาจจะใช้หนวดกุ้งเยอะหน่อยคือเส้นสองเส้นสามเส้นอะไรเงี้ย เพื่อให้มันเป็นก้อน มันง่ายต่อการ ดูแลแล้วก็เวลาเราจะเปลี่ยนไฟเลี้ยวอะไรเงี้ยมันง่ายผมว่านะ ผมก็จะใช้หนวดกุ้งรัดไว้เงี้ย แล้วก็ยัดไว้ในมุมนี้ อ่า รัดไว้ให้แน่นๆ แล้วก็ยัดไว้ในมุม แล้วก็ดันดันดันมันให้มันอยู่ทรงอ่ะ ให้มันดูไม่รกไม่อะไรเงี้ยนะ อ่า นี่หลังจากที่ผมทำแล้ว เราก็มาเช็คกันระบบไฟกันต่อเลย อ่า ไฟของผมใช้ได้นะครับ ไฟเลี้ยว อีกอย่างอยากจะบอกไฟท้ายอ่ะ ต้องต้องดูให้ดีนะฮะ เพราะมันจะมีไฟที่มัน delay อยู่ อ่า อย่างเงี้ยถือว่าโอเค บางคนต่อสายผิดไง พอต่อสายผิดแล้วมันก็จะไม่ ไม่กระพริบให้มันไม่กระ delay ให้เราแบบเนี้ย เวลาเราเหยียบเบรก อ่า นี่หูช้างที่ผมซื้อมานะ เป็นงาน ซี เอ็น ซี งาน ซี เอ็น ซี มา สองร้อยห้าสิบ บาท เขาไม่ได้สปอนเซอร์ ผมซื้อเขาเอง <laughs> โอเคนะครับ ง่ายๆแค่นี้ หวังว่าเพื่อนๆและพี่ๆที่ดูกัน น่าจะเข้าใจและทำกันได้ ไม่ยากหรอก ถ้าสงสัยตรงไหน คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบเอง โอเค สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย